สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมพบกับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Illuminati War นะครับผมเกมสุดฮาที่ผมเพิ่งโหลดมาเล่นมา อันนี้เล่นครั้งแรกยังเป็นศูนย์ศูนย์อยู่ ยังไม่ซื้ออะไรมาเลย เอาครับเริ่มเล่นกันเลย เราจะเก็บแต้มพวกนี้เพื่อไปซื้อ Illumi mlg โอ้ตาย ตายห่าแล้ว เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ยิง Illuminati พวกนี้ให้หมดนะ โอ้ย ได้แค่สองร้อยเอง ตายตายตาย ดูซิว่าซื้ออะไรได้บ้าง โอ้โหซื้อเฮียอะไรไม่ได้เลยแค่สองร้อย เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ มา อีกรอบ คราวนี้จะเล่นแบบรัวแล้ว นี่เล่นแบบรัวเล่นแบบรัว ฮะ ชิบหายกูเล่นแม่งครบจะห้านิ้วแล้ว เอาอะไรเว้ยเอาใหม่เอาใหม่ โฆษณาเหี้ยก็ขึ้นจังเลย ไข่แม่งคลิปเกมนี้วะเฮีย แต่รอมี mlg ก่อนมันจะหากว่านี้นี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ เอ้ยซื้อได้ยังแล้วเว้ย เกมแม่งโคตรไร้สาระแต่กูสนุกอะไอสัตว์ ไปแล้วโอเคใช้เลย ตึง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  อ๋อเล่นยากชิบหายเลย สังเกตดีๆว่าไอตัวโซนิกเรามันไม่มีแว่นนะตอนแรกอะ กูยิงดักหน้าแม่งเลย โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย ยอมใจคนสร้างเกมเลยสัตว์ กูใช้สองมือกดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ได้มาแล้วได้ อย่างน้อยก็ได้มาอันนึงวะ อืมไม่ได้ดาวน์โหลดอะไร แต่ละทีมแม่งโคตรหาเลย <laughs> ไข่แม่งคิดเกมวะ อยากจะกราบเท้างามๆเหลือเกิน มาอีกรอบ แต้มเราต้องถึง สองพัน ให้ได้เว้ย ว้าว <laughs> ไม่ เกมเหี้ยที่เล่นแม่งต้องต้องสร้างแต่กูก็มันนะไอ้เหี้ย เพลงแม่งมันว่ะ เฮ้ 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 เอา เอา สองพัน สองพันต้องเป็นของกูวันเนี้ย โอ้ยลิมือกูล็อกอะไอ้เหี้ย เล่นจนนิ้วล็อก ให้ข้างซ้ายมั่ง <laughs> เหี้ย อู้อู้อุ้ยมา มารัว มารัววะ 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 สังเกตสองเส้นผมใช้สองนิ้วนะ โอ้สามพันก็ดีใจแล้ว ซื้อเฮียอะไรดี ค่อยๆซื้อตามลำดับไปครับผม ตึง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  เอาอีกรอบ เอาอีกรอบ <laughs> เกมแม่งจี้เลยเฮียยิงอิลูมินาติ <laughs> ไม่มีแก เย้นี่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  งานนี้ต้องครบหมื่นเว้ย เพิ่งซื้อเพิ่มไอ้เหี้ย ซื้อเลยได้มั้งวะ ยังไม่ได้ หน่วยสิบร้อยพัน โอ้ยสองหมื่นเลยเหรอ มึงดูไอเดี๋ยวมึงดูไออันที่ไออันที่สโมกวีดีอะ จอจอซีน่าก็มาไอ้เหี้ย แม่งเกมนี้ครบจริงๆเลย Snap Dog อ่ะ อีกรอบนึง รอบสุดท้ายอะ รอบหน้ามาเล่นใหม่ อันนี้วันนี้ให้ผมให้ดูเกมก่อน ใช้แม่งสี่นิ้วเลย สี่นิ้วไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลยเฮีย โอ้ เก็บบอกได้ตรงๆว่าเป็นเกมที่เล่นยากมากครับผม นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด กด ซับสไครบ์ และกดไลค์ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเล่นรอบๆใหม่ เดี๋ยวถ่ายมาเป็น part ที่สองเลย โอเค รักนะจุ๊บๆ